สวัสดีครับ สหธรรมิกญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูเลขปฏิทินจีน งวดวันที่ 30 ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ เดือนธันวาคม นี่ครับ เดือน 12 เลขปฏิทิน เลขปฏิทิน หวยออกวันที่ 30 นี่ เอ๊ะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนครับ ผมเห็นเป็น 248 288 เห็นสองตัวนี่แหละ หรือว่าท่านใดที่เห็นเป็นตัวอื่นบอกด้วยนะครับ เลขปฏิทินจีนในงวดวันที่ 30 ธันวาคมนี้ครับ นี่ฮะ ตามนี้ ตามนี้ครับ แต่งวดวันที่ 16 นี่ โอ้โห มันก็มีเลข 5 อยู่นะ 5 ตัวนี้ เลข 8 หรือเปล่าไม่แน่ใจ เอา แต่ว่าเอางวดนี้กันแล้วกัน 30 ธันวาคมครับ ยังไงก็ขอให้รวยๆ เฮงๆ ครับ ใครเห็นเป็นตัวอื่นนอกเหนือที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือ 248 288 ช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเลขปฏิทินที่ผมเห็นคือ 248 288 ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนครับ พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี ร่ำรวย วันปีใหม่ครับ 30 ธันวาคม รวยรวยเฮงเฮงครับ สวัสดีครับ